กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ผมบ่าวเตี้ยสามตัวตรงเดินทางมาวัดสระประสานสุขครับ บ่าวเตี้ยเดินทางมากราบไหว้จุดธูปขอเลขครับ หลวงปู่มีโชติปาโลครับ งวดก่อนก็ได้ 89 ครับ ครับ เข้า 89 ครับ บ่าวเตี้ยเดินทางมากราบไหว้จุดธูปขอเลขอีกครั้งหนึ่งครับผม ครับ หลวงปู่มีโชติปาโลก็เป็นพระเกจิดังของจังหวัดอุดรธานีอีกองค์หนึ่งครับ ครับ บ่าวเตี้ยเดินทางมากราบไหว้จุดธูปขอเลขไปฝากเอฟซี งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 67 ครับ เป็นแนวทางในรัฐบาลสลากกินแบ่งครับ ครับ ตอนนี้บ่าวเตี้ยเดินทางเข้ามาในวัดสระประสานสุขแล้วครับ ครับ เดี๋ยวบ่าวเตี้ยจะเข้าไปกราบไหว้หลวงปู่มี หาตัวดีตัวเด็ดไปฝากเอฟซีครับ เป็นแนวทางในรัฐบาลสลากกินแบ่งงวดวันที่ 16 กันยา กรกฎาคม 67 ครับ ครับ หลวงปู่มีก็เป็นพระเกจิดังของจังหวัดอุบลราชธานีครับ ครับ ท่านก็มีความเมตตาทั้งโชคลาภครับ แล้วก็หน้าที่การงานครับ ครับ ประชาชนก็มาขอโชคลาภ มาขอหน้าที่การงานกับหลวงปู่ครับ ครับ ตรงหน้ากับหลวงปู่บุญมีโชติปาโลครับ แล้วบ่าวเตี้ยกราบไหว้จุดธูปขอเลขกับหลวงปู่ไปฝากเอฟซีครับ ครับ บ่าวเตี้ยกราบไหว้หลวงปู่มีโชติปาโลแล้วครับ ครับ บ่าวเตี้ยกราบไหว้จุดธูปขอเลขกับหลวงปู่ไว้นะครับ ครับ เดี๋ยวบ่าวเตี้ยจะพาพี่พาน้องลุ้นตัวเลขกับบ่าวเตี้ยไปพร้อมกันครับ ครับ บ่าวเตี้ยเดินทางมากราบไหว้จุดธูปกับหลวงปู่งวดก่อนก็ได้ 89 ครับ ครับ เข้า 89 ครับ บ่าวเตี้ยเดินทางมากราบไหว้จุดธูปขอเลขใหม่ครับ ครับ ว่าหลวงปู่จะให้เลขตัวใดครับงวดนี้ครับ มา บ่าวเตี้ยมาหาตัวดีตัวเด็ดไปให้เอฟซีครับ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 67 ครับ ครับ รอตัวแรกครับ ครับ ว่าหลวงพ่อจะให้เลขเลยครับ ครับ ครับ ตัวแรกหลวงปู่ให้นะครับ เป็นเลข 7 ครับ ครับ ตัวแรกเลข 7 นะครับ ครับ เดี๋ยวเราลุ้นตัวที่สองครับ ครับ เบิ่งชัดๆ ครับ ตัวแรกเลข 7 ครับ หลวงปู่ให้ตัวแรกเลข 7 ครับ ครับ ตอนนี้ก็รอตัวที่สองครับ ว่าหลวงปู่จะให้เลขตัวใดครับ ครับ บ่าวเตี้ยจะไปลุ้นตัวที่สองครับ ว่าหลวงปู่มีโชติปาโลจะให้เลขตัวใดครับ ตัวที่สองครับ ครับ หลวงปู่ให้นะครับ เป็นเลข 5 นะครับ ครับ เบิ่งชัดๆ ครับ ครับ เลข 5 นะครับ ครับ เดี๋ยวรอตัวที่สามครับ ครับ เดี๋ยวบ่าวเตี้ยได้สามตัวแล้ว บ่าวเตี้ยจะเขียนให้สมมติให้ท่านผู้ชมไปแคปหน้าจอไว้เบิ่งครับ ครับ รอตัวที่สามครับ วงกลมๆ มาแล้วครับ ครับ ตัวที่สามวงกลมมาแล้ว ครับ วงกลมมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ ครับ ตัวที่สามเป็นเลข 9 เลยครับ ครับ 759 ครับ ครับ หลวงปู่ให้ 759 ครับ ครับ มันจะชัดเลยครับ 759 ครับ ครับ บ่าวเตี้ยเดินทางมากราบไหว้จุดธูปขอเลขกับหลวงปู่บุญมี โชติปาโลครับ เลขสามตัวฝากเอฟซีนะครับ ครับ 759 เลยครับ ครับ หมุนนะครับ 957 ครับ กลับไปกลับมาครับ 9559 7997 5775 ครับ ครับ เอาปากกามาจดไว้ครับ แคปหน้าจอไว้ท่านผู้ชมครับ ครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ บ่าวเตี้ยสามตัวตรงมาติดตามตัวเลขไปให้เอฟซี ให้ท่านผู้ชมทางบ้าน งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 67 ครับ เป็นแนวทางเดียวกับรัฐบาลจะแบ่งครับ เอาไปลองเบิ่งนะครับ ครับ เอาไปลองเบิ่งครับ ครับ บ่าวเตี้ยสามตัวตรงก็ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภเฮงๆ หมานๆ ครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ บ่าวเตี้ยสามตัวตรงเลยครับ ครับ เดี๋ยวพ้อกับบ่าวเตี้ยคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ